นี่นั่งในรถหรือนั่งในบ้านครับเนี่ยทีวีก็มีให้ดูแอร์ก็เย็นเย็นเบาะก็นุ่มๆสภาพก็สวยสวยเครื่องก็เงียบๆรถอะไรต้องติดตามชมคลิปกันให้จบนะครับผม สวัสดีครับกลับมาพบผมอีกแล้วนะครับกับมอส BT Perfect Car นะครับผมและวันนี้นะครับเห็นหน้าผมก็ต้องรู้เลยว่าผมมีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับแต่วันนี้เป็นรถรุ่นที่ผมผมต้องบอกเลยว่าพิเศษและหายากมากๆนะนั่นก็คือ Toyota C-HR คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด มิตรปี สองพันสิบเก้า นะครับผมคันนี้มือเดียวป้ายแดงเลขไมล์น้อยมากๆรายละเอียดจะจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามชมกันในคลิปให้จบนะครับแต่ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยหรือถ้าสนใจก็โทรหาผมโดยตรงได้เลย ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า ครับผม มาเริ่มในส่วนของด้านหน้าตัวรถได้เลยนะครับผมรถ C-HR เนี่ยบอกเลยว่าดีไซน์ detail ของตัวรถเนี่ยดูล้ำสมัยมากๆนะครับผมไฟหน้าทั้งหมดเนี่ยเป็น แอล อี ดี หมดแล้วมี Daytime Running Light ต่างๆมีมาให้ไฟตัดหมอกมีมาให้และที่สำคัญตัวรถสีขาวดูลิ้นด้านหน้าตัวนี้นะครับเป็นสีแดงนะ แล้วก็ตัวตัวตัวครอบตรงนี้นะครับเป็นสีแดงทำให้รถดูมีมิติเป็นขาวดำแดงนะครับและความพิเศษของรถรุ่นนั้นนี่เห็นไหมครับเสาอากาศเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเสาอากาศตัวนี้มันมันทำหน้าที่อะไรแต่บอกเลยพิเศษมากๆเลยอ่ะแล้วมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเราจะคุ้นตากับระบบนี้มากเลยเพียงแต่ว่ามันไม่มีอะไรมันไม่มีระบบอินเวอร์เตอร์นั่นเองนั่นก็คือระบบไฮบริดคันนี้เป็นรุ่นน้ำมันล้วนนะครับผมเครื่อง พันแปดร้อย นะครับน้ำมันล้วนเลยนะครับผมหายากมากๆโครงสร้างตัวถังเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังกรอไม้ใดๆทั้งสิ้นมอสการันตีให้เลยแบตเตอรี่นี้เปลี่ยนมาเมื่อปีหกห้านี่เองนะครับผมสวยมากๆใครที่สนใจไม่ควรพลาดนะรีบเลยรีบเลยผมบอกแล้วอยู่ไม่นานเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อด้านข้างเนี่ยลายล้อเนี่ยก็จะได้มาเป็นล้อชุดของเขาเลยเป็นตัว minor change นะครับตัวนี้ minor change แล้วลายล้อก็จะเป็นอ่าเป็นก้านเป็นว่าเป็นเป็นเป็นเหมือนตัว Y นะครับสวยยาง Bridgestone นะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง นี่เพิ่งเปลี่ยนมาสดๆสีแดงก็จะตัดตั้งแต่นี้เลยด้านข้างด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวสเกิร์ตเนี่ยเป็นสีดำกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ไฟเลี้ยวตัวนี้ทำดีมากเป็น แอล อี ดี เล็กๆตรงนี้แต่สว่างสุดๆมีกระจกแบบ piano black นะครับผมดำ piano black เจ้าของเดิมนี่ดูนี่ ติดกันรอยมาให้ด้วยนะครับใส่ใจขนาดไหนอะเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านในกันในส่วนของด้านในเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะ อาจจะดูทึบๆมืดๆแต่บอกเลยว่า detail ของตัวรถเนี่ยสวยมากๆเลย นะครับผมแผงประตูต่างๆเบาะหนังทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆดูปีกเบาะรถ หกหมื่น โลแทบไม่ได้ใช้งานโอ้โหคอนโซลตรงกลางมัน piano black สวยมากๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นห้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเอง อ่ะดูนะครับผม สวยมากๆเลยที่สำคัญมือเดียว service ศูนย์ทุกระยะนะครับ และไฮไลท์ที่ผมบอกเลยว่าชอบมากๆนะ เหมาะกับรถที่ ใครที่ใช้งานในเมืองนะครับ นั่นก็คือตรงนี้เลย เจ้าของเดิมนะครับได้ติดตั้งนะครับผมทีวีออนไลน์มาแล้วนะครับ สามารถดูผ่านโทรทัศน์ดูโทรทัศน์ผ่านตัวรถได้เลยนี่อ่ะ มีรีโมทให้ด้วยนะนี่อยากดูช่องไหนดูได้เลยนะครับ ใครอยากใส่แพ็กเกจอะไรเพิ่มเติมใส่เข้าไปได้เต็มที่นะครับขับรถเพลินๆหรือในช่วงรถติดๆเราก็ยังมีมีเดียในการอ่า อ่ายังไงล่ะช่วงช่วงเครียดๆเนาะเวลาขับรถติดๆคนเราชอบหงุดหงิดเหมือนผมนี่แหละนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ดีมากๆนะครับไปติดก็ก็แพงอยู่เหมือนกัน ในใจก็อยากได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังรถสไตล์นี้นะครับผมบอกเลยว่าออกแบบมาได้สวยนะครับที่เปิดก็อยู่ด้านบนนะครับนี่ดูเรียบๆหรูๆไปเลยภายในตัวรถนี้บอกเลยว่าสมบูรณ์สุดๆนะครับเบาะหนังไม่มีขาดสครับเพจยังไม่แกะนะครับผมโอ้โห ไม่มีคำบรรยายนะครับผมสำหรับ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Mid นะครับผมขออนุญาตเรียก Mid แล้วกันหลังคานะครับเป็นหลังคาดำนะครับผมตัวรถสีขาวหลังคาดำนะครับดีไซน์ตัวรถนะครับจะดูออกบอกเลยว่าเป็นยุคสมัยใหม่แล้วนะครับมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นสปอร์ตนะครับวัยรุ่นชอบแน่นอนคำว่า C-HR ชัดเจนมีโลโก้ Toyota นะครับนี่เห็นไหมครับ สีแดงอันนี้มันก็จะออกเป็นไม่ใช่แดงสดนะครับเป็นแบบเหมือนแบบ เชอรี่เชอรี่นิดนึงสวยนะดู detail ต่างๆสินี่เปิดประตูฝาท้ายเนี่ยง่ายมากนะครับยกขึ้นมานิดเดียวมันก็ เปิดของมันอัตโนมัติแล้วแต่ไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับแต่ถ้าจะติดตั้งเพิ่มก็ไม่ใช่ปัญหานั่นเองกว้างขวางนะครับสามารถบรรทุกสัมภาระได้เยอะมากๆนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าใครที่สนใจให้รีบเลยนะครับผม รถอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับรถอยู่ไม่นานแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Mid คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าตัวรถเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับแท้ๆเลยเจ้าของมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น service ศูนย์ทุกระยะนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆถ้าใครสนใจนะครับผมขายเพียงแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นย้ำ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศไปเลยและที่สำคัญถ้าใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะรีบโทรหาผมนะครับผมให้สิทธิ์จองเฉพาะห้าท่านแรกเท่านั้นเดี๋ยวผมทำโปรโมชั่นพิเศษในเรื่องของดอกเบี้ยให้นะครับแต่ถ้าท่านอยากดูรถจริงๆมาดูได้เลยที่ร้าน BT Perfect Car นะครับร้านของเราจะตั้งอยู่ในศูนย์รวมรถ เค ซี ซี ถนนกาญจนาภิเษกหรือถ้ามาไม่ถูกก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยสำหรับวันนี้ผมมอสและ BT Perfect Car ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ